สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับ บางครั้งมันก็ไม่มีคำไหนที่จะอธิบายความรู้สึกไปได้ดีกับคำว่าหายนะครับ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกม Carabao Cup ที่บุกไปพ่ายจุดโทษให้กับกริมสบี้ ทาวน์ทีมจากลีกทูตกรอบไปอย่างน่าอัปยศ วันนี้เราจะไม่ได้แค่มารายงานผล แต่จะมาผ่าตัดทุกแง่มุมของความล้มเหลวในค่ำคืนที่น่าอับอายนี้ครับ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยแล้วกันนะ ประเด็นแรกที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คือฟอร์มการเล่นของอังเดร โอนาน่าคงไม่พ้นมึงละล่ะ การกลับมาเป็นตัวจริงนัดแรกของฤดูกาลของโอนาน่าจบลงอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าโอนาน่าได้ถูกวิจารณ์ว่าล้มเหลวอย่างน่าสังเวช ประตูแรกของ Grimsby มาจากการยิงที่เสาแรก ซึ่งโอนาน่าควรจะป้องกันได้ดีกว่านี้ ส่วนประตูที่ 2 คือหายนะที่แท้จริงนะ เขาทะยานออกมาตัดบอลพลาด และปล่อยให้ประตูโล่งจนผู้เล่น Grimsby ชาร์จเข้าไปอย่างง่ายๆ และทุกอย่างนี้ก็ทำให้โอนาน่ากลายเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอลคู่แข่ง ทั้งการเตะที่ย่ำแย่ การตัดสินใจที่ผิดพลาด การสร้างความไม่มั่นใจให้กับแผงหลังของตัวเอง แม้เขาจะเซฟจุดโทษได้1ครั้ง แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะลบล้างความผิดพลาดได้ในเกมเลยครับ ก็ต้องบอกว่า เนี่ยแหละคือผลลัพธ์โดยตรงจากการที่อโมริมจัดการสถานการณ์ผู้รักษาประตูได้อย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตามที่สื่อหลายๆสื่อวิเคราะห์ไว้นะ มันไม่ใช่แค่ผมคิดคนเดียวนะ การที่ไม่เลือกมือหนึ่งที่ชัดเจนได้ทำลายความมั่นใจของผู้รักษาประตูทั้งสองคน และฟอร์มของโอนาน่าในเกมนี้ก็คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด มันทำให้การมาถึงของเซนเน่ เลเมนส์ไม่ใช่แค่การเสริมทัพ แต่มันกลายเป็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ประเด็นที่2ที่อยากจะคุยคือความห่วยแตกของฟอร์มผู้เล่นคนอื่นๆด้วยทั่วทั้งสนามเลยนะ โดยเฉพาะดาวรุ่งอย่างไทเลอร์ เฟเดริกสัน ไอ้นี่มันน่าจะยังไม่พร้อมของแท้ ไม่รู้ว่าอามูริมมองยังไงนะ ถึงดันเขาขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้ขนาดนี้ การเล่นนัดนี้ของเฟเดริกสันเนี่ยมันเหมือนเด็กอมมือในกลุ่มแบบว่านักเตะมืออาชีพ แล้วก็ถูกแนวรุกของ Grimsby เล่นงานตลอดเวลาจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ซึ่ง Manchester Evening News โดยซามูเอล ลัคเฮิร์ตเนี่ยรู้สึกว่าจะให้เขาไปได้2เต็ม10คะแนน แต่จะไปโทษเด็กมันอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก ที่น่าผิดหวังกว่าคือผู้เล่นซีเนียร์ครับ มานูเอล อูกาเต้ถูกวิจารณ์ว่าไม่ดีพอและเหมือนกับว่าเล่นแบบยอมแพ้ในจังหวะก่อนที่จะเสียประตูแรก แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเหมือนกัน ก็นั่นแหละลัคเฮิร์ตเขาก็ให้คะแนนไป2เต็ม10เท่ากับเฟเดริกสัน ส่วนผู้เล่นอย่างดิโอโกดาโล อามัดดิอาโลก็ถูกวิจารณ์ว่าน่าผิดหวังแล้วก็เล่นไม่แบบเล่นเหมือนไม่อยากเล่นน่ะ ก็นะสำหรับ2คนอย่างดาโลกับอามัดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนอูกาเต้นี่มึงไปคั่วอยู่กับแฟนเก่าของเอ็มบัปเป้มากเกินไปหรือเปล่า เลยรู้สึกว่า สมาธิอาจจะไม่อยู่ในสนามไหมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆแมตช์นี้แย่มาก สุดท้ายแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดส่วนบุคคลหรอก แต่มันก็คือการล่มสลายทั้งหมดเลยของสภาพจิตใจของนักเตะของทีมโดยรวมยูไนเต็ดเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะค่าตัวแพง แต่กลับถูกทีมจากลีกทูแบบว่ากดดันเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่ากดจนโงหัวไม่ขึ้นอะจนเล่นไม่ออกอะตั้งแต่ครึ่งแรกอะมันแสดงให้เห็นถึงภาวะขาดความมั่นใจ ภาวะขาดผู้นำที่รุนแรงในสนาม ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมมองแล้วมันลึกมากกว่าแค่แท็กติก คือแท็กติกเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยมองแล้วแหละว่า อาจจะไม่โอเคกับแท็กติกของอโมริม แต่ สภาพจิตใจผมมองว่ามันแย่ยิ่งกว่าเข้าไปอีกครับ ครึ่งแรกเราก็โดนนำไป2-0ทั้งที่แบบเหมือนเป็นทีมที่ ชื่อชั้นศักดินาเหมือน สู้ Grimsby ไม่ได้เลยดีกว่า Grimsby เหมือนเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอะแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนทีมจากลีกทีไม่ใช่ลีกทูด้วยซ้ำเล่นแบบเหมือนเด็กอมมือกันมากๆเลยนะสำหรับ 11 ตัวแรกที่อโมริมส่งมาลงสนามเนี่ยแต่พอเริ่มครึ่งหลังมาอโมริมจัดการเปลี่ยนผู้เล่นลงมานะครับก็ทั้งบรูโน่ แฟร์นันด์สแล้วก็ไบอัน เอมโมรวมไปถึงมาไตเดลิกด้วย มันก็ยังพอมีแสงสว่างเพียงน้อยนิดออกมานะไบอัน เอมโมที่ถูกส่งลงมาในครึ่งหลังก็สามารถยิงประตูแรกในสีเสื้อยูไนเต็ดได้สำเร็จ แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายที่กลับมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกครั้งก็โหม่งประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม เหมือนที่เขาเคยทำได้บ่อยครั้งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นการที่ประตูทั้งหมดมาจากตัวสำรอง แล้วก็กองหลังคือภาพสะท้อนปัญหาที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ มันบ่งบอกว่า 11 ตัวจริงที่อโมริมส่งลงในแมตช์นี้เนี่ยมันล้มเหลวในการที่จะสร้างสรรค์ประตูโดยสิ้นเชิง ทีมกำลังพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวในช่วงเวลาที่คับขันแทนที่จะมาจากรูปแบบการเข้าทำที่เป็นระบบนะ และประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือตัวของรูเบน อโมริมเองเนี่ยแหละสื่อหลายสำนักก็จับจ้องไปที่ภาษากายที่ดูเหมือนว่า นักโทษที่รอการประหารน่ะอโมริมเขาดูหงุดหงิดฉุนเฉียวตะโกนใส่นักเตะและถึงขั้นมีปากเสียงกับผู้ช่วยโค้ชซึ่งแตกต่างจากภาพสุขุมของเขาโดยสิ้นเชิง แล้วในสนามมันก็มีกิมมิคขำๆออกมาอีกนะ เพราะว่าแฟนบอล Grimsby ตะโกนร้องเพลง Sack in the Morning หรือว่ามึงโดนไล่ออกพรุ่งนี้แน่ตลอดทั้งเกม และนักข่าวก็เปรียบเทียบกับความพ่ายแพ้ครั้งนี้กับยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ MK Dons 4-0 เมื่อประมาณปี 2014 นะ เหมือนที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ พวกสื่อเขาก็บอกว่าครั้งนี้มันดูเลวร้ายกว่าขนาดนั้นเลย เพราะนี่คือทีมที่อโมริมเลือกมา และมีค่าตัวรวมกันกว่า 400 ล้านปอนด์ครับ ถ้ามองกันแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นสัญญาณว่าอโมริมเนี่ยกำลังจะเขาเรียกว่าโบรกอะกำลังจะแบบ แตกอะสติแตกไปแล้วภายใต้ความกดดันนะครับภาษากายของเขามันดูสิ้นหวังสับสนทางแท็กติกในสนามแสดงให้เห็นว่าเขาอาจจะกำลังสูญเสียการควบคุมห้องแต่งตัวและไม่สามารถถ่ายทอดปรัชญาของเขาไปยังผู้เล่นได้หรือเปล่าดังนั้นสิ่งที่ผมมองนะการพ่ายแพ้ครั้งนี้มันจึงไม่เป็นแค่การตกรอบฟุตบอลถ้วยแต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธาในตัวผู้จัดการทีมครับและทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับแมตช์เมื่อคืนของเราที่ผ่านมายูไนเต็ดตกรอบคาราบาวคัพโดยโดนทีมจากลีกทูอย่างกริมสบี้ทาวน์เขี่ยให้ตกรอบไปดังนั้นต้องขอกำลังใจทุกคนหน่อยนะครับโดยการช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์ในคอมเมนต์หน่อยนะ หลังจากจบเกมที่น่าอัปยศนี้คุณคิดว่าต้นตอของปัญหาที่แท้จริงคืออะไร ระหว่าง ฟอร์มของนักเตะ แท็กติกของโค้ช หรือปัญหาด้านทัศนคติและโครงสร้างของสโมสร คอมเมนต์มุมมองของทุกคนกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปเลียแผลใจก่อน สวัสดีครับ